วอลล่าไงสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะแจกของให้กับเด็กๆค่ะ ถ้าเราโอเค ไว้ตรงนั้นนะคะ มี FC ให้งบประมาณมานะคะ ทั้งหมด 2,500 เนาะ น้องแดงก็รวบรวมค่ะ หนึ่งท่าน 1,000 มีหนึ่งท่าน 1,000 แล้วก็อีกท่าน 500 บาทนะคะ เด็กๆแจกกันเองเลยนะคะ คนที่เขาเป็นประธานหอนะคะ เดี๋ยวให้ดูแลน้องๆเนาะ ได้กินขนมแล้วนะจ๊ะ เอ๊ะ นี่ออเกอร์ <laughs> ดีใจได้กินขนมนะคะ <laughs> นี่ออเกอร์นะ แต่งาคีโบ โอเค ขอบคุณค่ะ คีโบ คีโบนะคะ คีโบคือสองห่อนะคะ คือ FC เขาบอกว่าอยากให้เด็กๆได้กินขนมเนาะ จากการที่น้องแดงได้ปล่อยคลิปน้องสามคนที่เดินเท้ามาเรียนที่นี่นะคะ 3 วัน 2 คืนเนาะ แล้วก็อยากให้เขาได้กินขนม น้องแดงก็เลยไปซื้อมาให้ แล้วก็ซื้อมาม่า น้ำมัน ซันไลต์ แล้วก็ปลากระป๋อง อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเหมือนกันนะคะ งบประมาณที่เหลือนะคะ แล้วก็เขาให้น้องๆคนสามคนนะ คนละ 100 100 บาทนะคะ แอวีออเซเนาะ แอวีออเซ แกะกินได้เลยนะคะ แกบอเดอร์โพสเหรอ ไอ้ซอไม่ได้เหรอ ไอ้ที่นั่นก็เหรอ ตำลือ ตำลือ ตำลือนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของชาวกะเหรี่ยงแค่นี้เลยนะคะ ได้กินขนมกันทุกคนเลยนะคะ ค่าตอบแทนของความเหนื่อยนะ <laughs> ตับลือ ตับลือ โอเค แล้วเลยดิ กระจ้าตามหมอกระจ้าตาม ขอบคุณครับ <laughs> แล้วเลยดิเนาะ โอเค เหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่เนาะ นะคะ ก็จะมีอาหารของใช้จำเป็นของเด็กๆนะคะ ก็ออกใครเก็บผ้าเก็บเนาะ ก็จะมีน้ำมันสามนะคะ แล้วก็มีอันนี้แพ็คนึง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ค่ะ น่าจะเป็นแบบเกษตรโปรตีน มีมาม่านะคะ มาม่า แล้วก็ปลากระป๋อง เกลือ FC ให้มาเนาะ แล้วก็มีที่ฝากมาให้น้องอะค่ะ คนละ 100 คนละ 100 ตรงนี้อาจจะไม่ออกสื่อนะคะ แต่ว่าให้เป็นการส่วนตัวแล้วเนาะ ให้เป็นการส่วนตัวเรียบร้อย เอากุยอะ เอากุยเนาะ
ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยครับ พูดไทยได้ด้วยนะคะ เอากุยมาหน่อย
တၢ်ဘျုးအဆိစံးဘျုးကစၢ်ယွၤဒိၣ်အါဘျုးအဖှိၣ်ဒိၣ်မးနီၤလၢအပျ့ၤပှၤ တၢ်မ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအမၤစၢၤပှၤ သရၣ်သရၣ်မုၣ်ဂ့ၤလၢအမၤစၢၤပှၤ ဝဲဃိပတၢ်ခုဒိၣ်မးနီၤ ခီဖျိ အဘျုးအဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ပယဒွးတလၢာ်ဘၣ်. နာ်က့ပစံးဘျုးစ့ၢ်ကီးသရၣ်သရၣ်မုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအမၤစၢၤပှၤ ပမၤကိးဂ့ၤဝါဃိပတၢ်ခုစံးဘျုးဘၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ.